ถวายแล้วก็วางไว้บนผ้าขาว ไม่ต้องนะท่านวางไว้บนผ้าขาวท่านถวายก่อนท่านถวาย ยกอธิษฐานเลยมาถวายก่อน บอก เลยนะครับ วางไก่ไว้ก่อนก็ได้ ไก่ไว้ทีหลัง หันหน้ามานี่ เอาไว้ตรงนี้ก่อน
นะครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างในเลยนะครับสำหรับดอกไม้นะครับขออนุญาตแถว เข้าไปก่อนนะครับเชิญนะครับเชิญครับ ถ้าต่อแถวเดินลอดใต้สรีระสังขารหลวงปู่นะครับต้องกราบนมัสการนะครับเชิญด้านในนะครับขออนุญาตแถวเข้าไปเลยนะครับ
ทางเข้ามาข้างหน้าเลยนะครับ อธิษฐานเลยนะครับ ผ้าขาวนะครับ ก้มมาเลยนะครับก้มมาง่ายกว่านะครับ
เอานะครับขยับตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้ท่านเดินลอดได้เพียงครั้งเดียวนะครับเพียงครั้งเดียว เพื่อการกราบเลื่อนไปได้ด้วยดีบนตัวปราสาทหลังนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยนะครับก็ต้องอาศัยคน
นะครับอธิษฐานเสร็จแล้วไปวางบนผ้าขาว ไปนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆมาหาหลวงปู่แล้วก็เย็นๆนะครับ
เหรอ
ไหว้ทุกท่านเลยนะครับในรอบทุกท่านค่อยๆมารอบเดียวก็ได้ จังหวะธรรมดาวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์คนเยอะ ไปเลยนะครับไปทางซ้ายเลยใครจะรอดไปทางขวาหลวงปู่เดินทางซ้ายเลยนะครับ
นะครับท่านไหนที่วางเสร็จแล้วนะครับ
ไปครับใจเย็นๆครับ
นะครับ เชิญด้านนี้ครับเชิญด้านหน้ นะครับจะมีคำกล่าวนะครับจะมีคำกล่าวคำบูชาที่อยู่ในป้ายนะครับ ให้ท่านสามารถกล่าวคำบูชาคำอธิษฐานขอพรเสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นจึงได้วางขันดอกไม้นะครับลงที่แท่นผ้าขาวนะครับเมื่อท่านวางเสร็จแล้วท่านไหนประสงค์ที่จะเดินลอดใต้สรีระสังขารหลวงปู่นั้นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับก็ขอเชิญนะครับเชิญลุกออกด้านซ้ายมือนะครับการเดินลอดใต้สรีระสังขารหลวงปู่นั้นจะต้องเดินลอดจากปลายเท้าหลวงปู่นะครับลอดจากปลายเท้าหลวงปู่เข้าไปนะครับ สิ่งสำคัญนั้นก็คือหลักคำอธิษฐานนะครับหลักคำอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญของการมา กราบนมัสการขอพรหลวงปู่หรือท่านจะไปกราบนมัสการ
เข้ามาหน้าผ้าขาวเลยนะครับ
ที่ไหนก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับก็คือหลัก คำอธิษฐานขอพรนะครับ
วางเลยนะครับ อธิษฐานเสร็จก่อนนะครับ
อยู่ที่ หลวงปู่จุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอานะครับบอกกล่าวให้กับหลวงปู่ได้ทราบนะครับว่าท่านขอสิ่งไหน ปรารถนาอย่างไรนะครับสิ่งที่ท่านขอสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นหลวงปู่ก็จะยอมให้กับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้มากราบสักการะและก็ขอพรในวันนี้ทุกท่านเลยนะครับ เป็นการขอพรจากสรีระสังขารหลวงปู่จริงๆนะครับเป็นร่างของท่านจริงๆที่อยู่บนโลงแก้วนะครับส่วนรูปหล่อรูปเหมือนนั้นจะอยู่ตามจุดต่างๆท่านสามารถลงไป ทำบุญปิดทององค์หลวงปู่ได้เลยนะครับเช่นเดียวกันหลังจากท่านกราบนมัสการขอพรบนปราสาทหลังนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
หลวงตานั่งนิมนต์นั่งตรงนั้นได้เลยนะครับว่างอยู่คุณตาอยู่ คุณตานิมนต์นั่งเลย
สำหรับ
ปุ่มยิ้ม
ผู้ที่
มีความสุขอะไร
นะครับเข้ามากราบนมัสการขอ ปู่นะครับเสร็จสิ้นแล้ว อยากจะเห็นหลวงปู่นะครับก็สามารถไปบูชาได้เลยนะครับที่อยู่ทิศตะวันตกตัวปราสาทหลังนี้นะครับลงไปนะครับท่านก็จะเห็นนะครับท่านขอท่านอยากจะ ได้เห็นหลวงปู่ ติดเนื้อติดตัวถ้าเกิดจากสิริมงคลนะครับก็ขอเชิญนะครับ ท่านโยมคนไหนที่ปรากฏตัวลงจากดอกไม้จากในตู้กระจกอะไรอยู่นะครับท่านสามารถบูชานะครับบูชา ได้เลยนะครับสอบถามกับเจ้าหน้าที่สงฆ์หลังไปสวดมนต์ได้นะครับ
น้องเดียไม่มองกล้องเลย
ท่านเข้ามาทางนี้เลย ท่านเข้ามาเลยนะครับเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ลงมาเลย ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไปหน้าไปหาเลย วางบนผ้าขาวเลยหันหน้าไปทางท่าน อธิษฐานเลย ถวายบอก อธิษฐานก่อนค่อยจับถวาย อธิษฐานจะถวายหลวงปู่ขอนะแล้วแต่ ชื่อสาสายไว้ เข้ามาเลยนะครับตรงนั้นเข้ามาได้เลย เข้ามาอย่าตันอยู่นะครับติดทางเดิน จับถวายเลยก็วางบนผ้าขาวไว้เลย ได้เดินไปนะครับ ใครจะรอดหลวงปู่เดินไปนะครับ
เอานะครับหยาดน้ำนะครับสำหรับท่านที่ได้วางเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะเดินลอดใต้สรีระสังขารหลวงปู่นั้นก็ขอให้ลุกออกด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะครับ การเดินลอดใต้สรีระสังขารหลวงปู่นั้นจะต้องเดินลอดจากปลายเท้านะครับท่านจะต้องเดินลอดจากปลายเท้าหลวงปู่